ทุกคนพยายามเปลี่ยนอะพยายามเปลี่ยนเราให้ได้อะเหมือนเขามี mission เนาะว่าแบบวันนี้ฉันจะต้องเปลี่ยนความคิดแกให้ได้อะไรอย่างเงี้ยไปทำงานไปกองถ่ายก็จะแบบ เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้กันหน่อยซิซึ่งเราก็แบบเฮ้ยทำไมอะเออจะยังไม่เคยพยายามจะต้องไปเปลี่ยนใครเลยอะ ก็ก็ก็เราก็เป็นเราไงคือ ทำไมหรออะไรอย่างเงี้ยเออมันมันเป็นเรื่องแบบคือมันเป็นตัวตนของเราไปด้วยอะค่ะแล้วพอมีคนต้องมาให้เราอธิบายเราก็รู้สึกทำไมหรอความเป็นเรามันแย่หรอความเป็นเรามันมันไม่ดีตรงไหนหรอมันคือมันไม่ได้มีผลกับอาชีพจะบอกยังไงดีอะมันไม่ได้มีผลต่อสมรรถภาพในการทำงานไม่ว่าใจจะเชื่ออะไรใจแบบอาจจะเชื่อว่าโลกแบนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้อะแต่ว่าในการทำงานเราเราไม่เคยมีปัญหาเราตรงเวลาเราทำงานได้เรา อะไรใดๆในเรื่องของความเป็นมืออาชีพอะแต่แบบจะจะทำไมจะต้องมานั่งหวดกันในเรื่องแบบ ในเรื่องของความเชื่ออะไรอย่างเงี้ยอย่างผู้ที่มีเป็นแบบมีอำนาจในการตัดสินใจอะก็คือออกมาออกมาพูดเลยว่าแบบ ขอแบนอะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็ ก็จริงๆถามว่ามันเป็น สิทธิ์ของเขาไหมก็เป็นสิทธิ์ของเขานะที่จะไม่แบบที่จะไม่ที่ที่จะไม่ support เราเออแต่ว่าจะให้เราทำยังไงอะ มันก็ทำอะไรไม่ได้อะค่ะแต่ก็เข้าใจที่หลายๆคนที่ไม่อยากออกมาพูดเพราะว่ามันจะเสียตรงนี้ไปเรามองว่ามันเหมือนเป็นการลงทุนมากกว่าว่าคุณเลือกที่จะ ลงทุนกับความเชื่อของตัวเองหรือว่าอ่ะเดี๋ยวเราจะทำงานเนี่ยไปอีกปีสองปีแล้วเราก็จะเทแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเราเก็บตังค์พอแล้วแล้วเราก็จะแบบไปใช้ชีวิตอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยคือใจมองว่ามันเป็นแบบนี้ สำหรับคนอื่นนะแต่แต่ในตัวในตัวใจเองอะใจรู้สึกว่ามัน เรานึกไม่ออกเลยว่าทำไมเราจะไม่พูดอะเพราะว่าคือการเป็นดารามันใช้มันอาศัยแรง support จากคนอื่นเยอะมากเราเราไม่สามารถจะแบบไปเองแล้วก็เขียนบทเองแล้วก็เล่นเองแล้วก็ถ่ายเองอะไรอย่างเงี้ยได้แล้วแล้วผู้คนเหล่านี้มันไม่มีใครมันไม่มีใครพูดแทนเขาอะมันไม่มีใครเอากล้องไปจ่อเขาอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นคือถ้าเราเราพอจะ พูดได้เราก็จะพูดเออคือเราเรารู้สึกแค่นี้เองอะโดยไม่ได้ไม่ได้คิดว่าไม่ได้คิดว่าเป็นทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นอืมแต่เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าผลลัพธ์มันรุนแรงมากเมื่อเมื่อเมื่อในตอนที่เราเริ่มพูดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราเลือกแล้วเราก็ไม่ได้เสียใจอะไรค่ะก็แค่รู้สึกเศร้าในบางทีที่ที่ ที่โดนด่าคือการโดนด่ามันก็ไม่มีอะไรน่ายินดีอยู่แล้วอะเนาะยิ่งด่าด่าในสิ่งที่เราคิดเหมือนแบบเหมือนเราแบบแย่เลวร้ายโง่เง่าโดนซื้ออะไรอย่างเงี้ยมัน มันก็เจ็บปวดเพื่อนที่เคยเป็นเพื่อนก็ ก็หายไปค่ะใจไม่ค่อยมองว่ามีอะไรเสียไปอะนะ มองว่าได้มากกว่าเออเรามองว่าได้เราได้เพื่อนแบบ ชีวิตนี้ไม่เคยมีเพื่อนเลยค่ะเพราะว่าทำงานเร็วทำงานตั้งแต่เด็ก ก็ไม่เคยมี แล้วก็มามีเพื่อนก็เนี่ยตอนแบบช่วงการเมืองแรงๆก็คือได้เพื่อนจากใน Facebook เออ แล้วเป็นเพื่อนแบบที่ทุกวันนี้ก็ยังไปค้างไป นอนไปเที่ยวไปดื่มไปปาร์ตี้วันเกิดอะไรก็คือคือกลุ่มนี้ทั้งนั้นถามว่าที่เสียไปก็คือกลุ่มที่เคยเป็นอย่างนี้แหละแต่ว่า <laughs> มันมันก็เอออย่างนั้นแหละมันก็อย่างนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างมันมีราคาของมันอะแต่ไซรู้สึกว่าไซไซโอเคไซไซไหวไซรับได้กับราคาที่ไซจ่ายอยู่ อืมอาจจะเป็นเพราะว่าไซโชคดีว่า อ พอทำงานเร็วอะเราสามารถ support ตัวเองได้พอสมควรแล้วก็มีแม่ที่ไม่ ไม่บีบ อืมมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม คือไม่ได้ถึงกับแบบ ออกมาเชียร์แต่ก็แบบว่าเออเอาแล้วแต่เหงานะเหงา การออกกองนี่มันกลายเป็นธรรมชาติที่สองเราไปแล้วแต่ว่าถามว่ายังได้ยังยังเล่นอยู่ไหมเล่นค่ะแต่ว่าน้องๆในยุคหลังๆอ่ะคือ ตอนแรกๆที่เคยทำงานอ่ะตากล้องหรือผู้กำกับหรือผู้จัดเนี่ยจะเป็นแบบ ห้าสิบ up สี่สิบ up อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ซึ่งก็อันนั้นเราก็จะโดนอยู่เรื่อยๆแต่พอมายุคนี้ ผู้กำกับก็เด็กกว่าเราอ่ะเออผู้กำกับเด็กกว่าเราก็มีตากล้องเด็กกว่าเราก็มีหรือว่าอายุพอๆกันก็มีมันเลยกลายเป็นแบบ พี่ไปป่ะพี่เห็นข่าวนั้นยังเฮ้ยหนูเห็นพี่แชร์แล้วอะไรเงี้ยคือ มัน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 พลิกแบบ ตอนแรกเราก็เอ๊ะหรือเป็นเพราะว่าวัยวุฒิวะคือเราอาวุโสน้องก็เลยเหมือนไม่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 กล้ามาหักหรืออะไรอย่างเงี้ยอ๋อก็ไม่น้องน้องเขาก็อินกันอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็หนูฟอลทวิตพี่นะคะอะไรอย่างเงี้ยคือคือก็แปลกก็ก็ก็แปลกดีถามว่ายังมีเสียงเตือนเตือนแผ่วๆมาอยู่บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยก็มีก็มีอยู่บ้างจากก็เข้าใจว่าการเมืองมันดูเป็นเรื่องที่เปราะบางมากๆถ้าจะไปแตะอะไรข้างหนึ่งแต่ก็ได้แต่บอกไปว่าคือ ถ้าเลือก หมายถึงว่าถ้าจะไม่พูดอะก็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 ไม่เป็นมาอย่างนี้หรอกก็พูดมันสิบปีแล้วอะตอนนี้จะไม่พูดเลยมันก็ไม่ต่างกันแล้วล่ะมันได้พูดสิ่งที่ต้องพูดก็พูดกันไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่า ตอนนี้บรรยากาศในกองถ่ายก็จะเป็นอีกแบบ ขอคุยก่อนว่าทำไมถึงคิดอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเออคือ เราก็แบบ บทก็ต้องท่อง <laughs> งานก็ต้องทำแต่แบบเราไม่คุยได้ไหมขอไม่คุยได้ไหมเออจะมองว่าเราผิดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เราขอขอไปทำงานก่อนได้ไหมอะไรเงี้ย ก็มีหรือว่าแบบ เคยเห็นคนที่แบบว่า เคยแบบเพิ่งทำงานกับเราไปอะไรอย่างเงี้ย เออไปคอมเมนต์ว่าแบบถ้ารู้ว่าเป็นคนแบบเนี้ยจะแบบว่าจะไม่ทำงานด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ hurt นะคะก็ hurt เพราะว่ามันเหมือนว่า ความเป็นมืออาชีพของเรามันไม่มีความหมายอะไรเลยอ่ะพอไปถึงจุดหนึ่งอ่ะเลยกลายเป็นว่าอ๋อถ้าหนูคิดเหมือนพี่พี่ก็จะรักหนูเนาะ เออไม่ได้เกี่ยวกับว่าหนูจะทำงานได้หรือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออทั้งๆที่ว่าในวัน